มื้อนี้ก็คิดอยากกินไข่ข้าวนะครับ พอดีซุมนี้บ่มีเชื้อแล้ว ผมลงวันที่ 10 มื้อนี้ก็วันที่ 16 5-6 มื้อพอดี เช็คแล้วบ่มีเชื้อ สั่นนึ่งเฮ็ดไข่ข้าวกินนะ ไข่ข้าวที่เขาขายในตลาดนั่นแหละครับ แต่บ่มีโตเด้ ซุมนี้บ่มี มันบ่มีโตแล้ว มันทันได้ผสมเป็นโต ไก่ที่ผสมกันบ่มีเชื้อ เฮ็ดได้กินเบิดนะครับ บ่ว่าจะเป็นไข่ไก่พันธุ์หรือไข่ไก่บ้านเฮาก็เฮ็ดได้ ผู้ใดที่เลี้ยงไก่หลายๆ แล้วก็ไข่ แล้วแม่มันไข่ได้หลายฮัง แล้วก็เช็คเบิ่งภายใน 7-8 มื้อเช็ค แล้วก็ถ้าบ่มีเชื้อเฮาก็มานึ่ง นี่แหละ สั่น สั่น นี่ฟังเสียง มันจะเป็นน้ำในเด้ ก็สั่นให้มันแตก ให้ไข่ขาวกับไข่เหลืองแตกผสมกัน แล้วก็นึ่ง รสชาติคือกันกับเขาขายตลาดเป๊ะ <laughs> สั่น สั่นให้มันแตก หรือไผบ่อยากนึ่งก็ทอดก็ได้ครับ ทอดได้ปกติ ทอด อู อะหยังอะ ทอดอิหยังคือเอิ้นหยังก่อ ตุ๋น เออ ตุ๋นนี่ก็เอาครับ ตีแตก มันก็เป็นไข่ธรรมดาแหละครับ แต่มันแฮ่งสิเป็นน้ำๆ มันสิบ่มีไข่เหลือง มันสิบ่เป็นก้อน มันก็เป็นไข่ปกตินี่แหละ เนี่ยมันสิเป็นน้ำ นี่แหละครับ กินได้ครับ กินได้ <coughs> บ่เสีย ไข่บ่เสีย แต่อีกซุมหนึ่งเป็นไข่โตเด้อ ซุมมันสิฟักแล้วอะ มันตายเนี่ย ตายในไข่ เขาเจ้าก็มานึ่ง อันไหนผมกินบ่เป็นเด้ <laughs> แต่พอดีมันเป็นบางคนว่า บางคนก็มัก บางคนก็บ่มัก ผมกินแล้วคอแข็ง แต่ว่าแต่กี้จำได้ แต่น้อยๆ กินอยู่เด้ แต่อีพ่อ พ่อใหญ่ให้ได้กินก็กินอยู่ บัดนี้พอแต่ใหญ่มามันกินแล้วคิดเว้ย กินแล้วคอแข็ง <laughs> เห็นในทัศน์เขา เห็นในอันทีวี ในสารคดี ในคลิปนี่ แล้วเขาก็แกะ เฮ็ดแจ่วกินเลย ผมละ จั่งใดบุเว้ย กินเป็นตาแซ่บอยู่ แต่เจ้าของบ่กล้ากินนำเพิ่น หลายครับ ไก่ผม พอจะมันฟัก พอจะครบกำหนดฟัก มันก็บ่ฟัก มันก็เลย มันก็บ่เจาะมา แต่มันตายในไข่ล่ะ มันนี่ก็บ่กล้ากินเนาะ ก็มีแต่ถิ่มตั๊ว <laughs> เออ แต่ซุมนี่ ซุมภายใน 10 มื้อแล้ว เฮาเช็คแล้วมันบ่มีเชื้อ เออ นั่นกินได้ มันบ่มีโต มันสิเป็นน้ำ ตงเลงตงเลง เฮาก็สั่นมันแตก ให้ไข่ขาวไข่เหลืองผสมกันแล้วก็แตก แล้วเขาก็นึ่ง